ASUNGHA REVIEW คำถามประกันสังคม ผมทำงานมา ยี่สิบเจ็ด ปี หกสิบ เดือนสุดท้ายรวม สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาท จะได้รับบำนาญเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปดูในตัวตารางเงินสมทบที่สะสมไว้ในกองทุนประกันสังคมหรือเปล่า ถ้าดูจากตรงนั้นน่ะมันเอามาใช้ไม่ได้นะ ในกรณีที่เราทำงานเอ่อเราได้เป็นบำนาญนะครับ เราได้เป็นบำนาญ เพราะนั้นมันใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดตัวเลขนี้นะครับ เป็นฐานรวมของ หกสิบ เดือนจริงเนี่ยนะครับ มันจะยังไม่ใช่เฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยเนี่ยมันต้องเอามาหาร อย่างเช่นตัวอย่างหาร หกสิบ ฐานของคุณแค่ เจ็ดพันแปดร้อย เอง ซึ่งไม่น่าใช่นะ ผมว่าไม่น่าใช่ เพราะฉะนั้นผมว่าตัวเลขนี้น่าจะผิด เพราะนั้นประกันสังคมเนี่ยจะยึดฐานเงินสมทบสูงสุดฐานเงินสมทบฐานที่เราส่งอ่ะ อย่างเช่นเราถูกหัก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ก็ ก็คือฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถูกไหม เพราะฉะนั้นผมจะติ้งต่างว่านะครับ คนที่ถามมานะครับ ฐานสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ละกันนะครับ เพราะนั้นวิธีการคิดนะ ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน ส่งประกันสังคมนะ ปัจจุบันนะครับ ขึ้นปีใหม่แล้ว จำนวนปีที่ส่งสูงสุดประมาณ ยี่สิบหก ปีนะครับ เต็มเลยนะ ยี่สิบหก ปีเต็มนะครับ สูงสุดไม่ใช่ ยี่สิบเจ็ด ปีนะ ตอนนี้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก ปี เพราะนั้นผมจะเอาหลักตัวเนี้ยมาคำนวณนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบหก ปี หกสิบ เดือนสุดท้ายผมติ้งต่างว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยนะครับ ฐานเงิน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ วิธีการคิดนะครับ ยี่สิบหก ปีลบสิบห้า เท่ากับ สิบเอ็ด ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบเอ็ด เท่ากับ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับเงินบำนาญคือ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รับเงินบำนาญตัวนี้ไปเลยนะครับ ตลอดชีวิตเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นฐานอื่นล่ะนะครับ ในอนาคตเราเผื่อใครถามถึงอนาคตใช่ไหมนะครับ ยี่สิบเจ็ด ปีได้ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ด้วยฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ ยี่สิบหก ปีได้ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อย่างที่พูดไปแล้ว ยี่สิบห้า ปีได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบสี่ ปีได้เงินบำนาญ ห้าพันยี่สิบห้า บาท ยี่สิบสาม ปีได้เงินบำนาญ สี่พันแปดร้อย บาท ยี่สิบสอง ปีได้เงินบำนาญ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ยี่สิบเอ็ด ปีได้เงินบำนาญ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบ ปีได้เงินบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท สิบเก้า ปีได้เงินบำนาญ สามพันเก้าร้อย บาท สิบแปด ปีได้เงินบำนาญ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สิบเจ็ด ปีได้เงินบำนาญ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท สิบหก ปีได้เงินบำนาญ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท สิบห้า ปีได้เงินบำนาญ สามพัน บาทนะครับ นี่คือฐานนะ กับจำนวนปีที่ส่งนะครับ ยี่สิบแปด ปีได้เงินบำนาญ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท ยี่สิบเก้า ปีได้เงินบำนาญ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามสิบ ปีได้เงินบำนาญ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สามสิบเอ็ด ปีได้เงินบำนาญ หกพันหกร้อย บาท สามสิบสอง ปีได้เงินบำนาญ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท สามสิบสาม ปีได้เงินบำนาญ เจ็ดพันห้าสิบ บาท สามสิบสี่ ปีได้เงินบำนาญ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สามสิบห้า ปีได้เงินบำนาญ เจ็ดพันห้าร้อย บาท โดยประมาณนี่คือวิธีการคิดนะครับ เพราะนั้นลองไปคิดดูนะ ฐาน สามารถที่จะรู้ได้ก็คือยึดจากฐานเงินเดือนคุณสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับไปดูว่าฐานเงินเดือนคุณอยู่ที่เท่าไหร่นะครับลองย้อนไปหกสิบเดือนนะก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับสามมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA นายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน Channel ASUNGHA REVIEW นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับ หลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตร คำนวณสลากออมสินนะครับ คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชม สามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ